สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ แม่ดาจะพามาทำข้าวจี่หอมๆนะคะ ข้าวจี่ทาไข่นะคะ อันนี้นำเสนอสำหรับใครที่ชอบกินแล้วทำไม่เป็น สูตรนี้ทำเองทำมาตั้งแต่เป็นเด็กแล้วค่ะ รับรองความอร่อย ขั้นแรกเราก็เอาข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ที่เรานึ่งแล้วมาปั้นนะคะ ปั้นความหนาเอาตามใจชอบนะคะ ข้าวเนี่ยต้องปั้นให้มันเซ็ตตัวดีๆนะคะ แล้วเราก็โรยด้วยเกลือบางๆ แล้วก็เอามา ปิ้งด้วยถ่านไฟนะคะ วิธีสูตรของแม่ดานี้จะ กลับด้านพลิกให้บ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะมันจะได้สุกทั่วกัน สูตรของแม่ดาก็คือจะจี่ข้าวนะคะ ให้สุกก่อนให้เหลืองกรอบนะคะ ถึงจะเอาไปชุบไข่เพื่อที่จะเอามาปิ้งต่อนะคะ อันนี้คือไข่ไก่ อันนี้เราจะใช้ ฟองเดียวก่อนนะคะ ตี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 อย่างนี้นะคะ อันนี้จะปรุงด้วยชูรสนิดนึงนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ หรือใครจะใส่เป็นซอส แทนก็ได้นะคะ อันนี้ข้าวจี่เริ่มจะได้ที่แล้วเราปิ้งด้วยถ่านไฟ พอมันร้อนๆเราก็เอามา ชุบไข่เราจะทำแบบนี้เลยนะคะ พลิกพลิกพลิกแล้วเราก็ เอาไปตั้งไฟนะคะ เรามีอยู่3ก้อนเราก็จะ ชุบไข่ให้หมดทั้ง3ก้อนนะคะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่นี่ทำได้ตามใจชอบนะคะ ไม่มีสูตรตายตัว นี่ พอชุบไข่แล้วเราเอามาปิ้งต่อเนี่ย เราเอามาจี่ต่อนี่เราจะต้องหมั่นพลิกนะคะ เพราะไข่มันจะฟูนะคะ พอโดนความร้อนมันจะฟูไว จะติดกับข้าว ทีนี้เราจะชุบอยู่หลายรอบนะคะ เพื่อที่จะ ไข่มันจะได้เข้าถึงเนื้อข้างในแล้วก็จะสุก เราจะค่อยๆพลิกไปนะคะ เพื่อที่ไข่มันจะเข้าถึงข้างในข้าว มันจะได้สุกหอมนะคะ อันนี้รอบสองแล้วนะคะ มันจะยังไม่เห็นไข่ดีนะคะ เราจะต้องชุบ เนี่ยเราต้องหมั่นพลิกนะคะ พลิก บ่อยๆ อันนี้เป็นฟองที่สองเลยนะคะ เราจะไม่ตีให้แตกมากนะคะ เราจะชุบอีกที อันนี้มันจะขึ้นหน้าไข่เลยค่ะ นี่อย่างนี้เลย เห็นไหมคะ อันนี้คือไข่รอบแรก ฟองแรก มันยังไม่โอเค แล้วก็หมั่นพลิกนะคะ เวลาเราจีนะคะ เพื่อ ความสุกทั่วกัน อันนี้ฟองสองเลยนะคะ เราจุ่มแล้ว คนที่ไม่ชำนาญอย่าใช้มือเหมือนแม่ดานะคะ ให้ใช้ที่คีบนะคะ อันนี้ชำนาญละ เห็นไหม มันร้อนนะคะ รับ บอกไว้ก่อนว่าร้อน นี่ ชุบไป รับรองว่าสูตรนี้เนี่ยเอาไปทำเองตามคลิป นี่รับรองว่าอร่อยเลยค่ะ ร้อนนะคะ ข้าวนี้ร้อนนะคะ ไม่ใช่ไม่ร้อนนะ ถ้าข้าวร้อนมันจะติดไข่ดีค่ะ ทุกคน ป้าดาเนี่ยทำกินประจำ ลูกชายเนี่ยชอบกินค่ะ เป็นเด็กๆเนี่ยไม่ต้องซื้อกับข้าวยากตอนเช้ามาเราทำอย่างเงี้ย บ้านไหนมีลูกมีหลานหลายคนก็ นับก้อนให้เลยค่ะ เป็นอาหารเช้าของคนอีสานนะคะ เราได้ ข้าวเหนียวใหม่ข้าวเหนียวเก่าใช้ได้หมดนะคะข้าวจี่เราจะใช้ข้าวเหนียวนะคะทำแต่ข้าวเราจะต้องนำไปนึ่งให้สุกก่อน อันนี้ไข่กำลังจะขึ้นหน้าแล้ว เราชุบหลายรอบแล้วแต่ว่าเราต้องหมั่นพลิกนะคะ ให้ไข่มังๆแล้วก็พลิกพลิกไปเรื่อยๆไข่มันจะได้สุกทั่วกันดีนะคะ นี่ เริ่มจะได้ที่แล้ว แต่ว่าไข่มันยังเหลือจริงๆได้ที่แล้วแหละแต่จะชุบให้ไข่มันหมดนะคะ นี่ อันนี้ก็คือทำสำหรับเด็กๆนะคะ แต่ถ้าผู้ใหญ่บางคนเขาก็จะใส่ปลาร้าบองเข้าไปข้างในนะคะ ยัดไส้ด้วยปลาร้าบอง ข้าวจี่นี้เราจะกัดเลยนะคะ กัด ข้างก้อนเหมือนเบอร์เกอร์เลย เราจะไม่ปั้นนะคะ เราจะไม่ปั้น อันนี้กำลังได้ที่ค่ะ เห็นไหมคะ ไข่กำลังฟูขาวกำลังได้ที่เลยค่ะ เราจะปิ้งไปให้ไข่มันสุกนะคะ นี่กำลังได้ที่เลยค่ะ ไข่กำลังได้ที่กำลังสุกแล้ว ตอนนี้กลิ่นหอมแล้วนะคะ กลิ่นหอมแล้ว พริกนะคะ หมั่นพริก นี่ไหมคะ ไข่กำลังเหลืองสวยเลยตอนนี้ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมไข่ค่ะ หอมข้าวเหนียวด้วย อิ่มประหยัด นะคะ อันนี้อิ่ม ประหยัดค่ะ ไม่เปลืองตังนะคะ อิ่มสบายท้องเลยค่ะ เห็นไหมคะได้ที่แล้วนะคะทุกคนจริงๆคือได้ที่แล้วล่ะ แต่ว่าจะให้ไข่มันเหลืองนิดนึงอันนี้ถ้าเราจะตีไข่พอดีเราจะไม่ตีฟูมากมันก็จะมีทั้งไข่ขาวไข่แดงมันจะสวยและเวลากินก็หอมกรอบนะคะ เห็นไหมคะสีสันสวยงามค่ะ รับรองว่าสูตรนี้ทำกินได้ทำขายรวยค่ะ สำหรับท่านที่เข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดถูกใจให้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ดาได้ทำคลิปต่อไปมาลงให้ ทุกคนได้ชมกันนะคะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะรับประทานได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เรารับประทานกับกาแฟก็ได้นะคะ